แล้วพอติดเข้ามาปุ๊บ วันแรกที่ที่มาสอบสัมภาษณ์แล้วก็รายงานตัวเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์สำคัญสองอย่างในชีวิต อย่างแรกคือพบอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ก็บอกว่าหนูหนูจบม สี่ มาเนี่ยหนูกลับไปเรียนม ห้า ม หก ก่อนไหม drop ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเด็กกระโปโลมากยังไม่รู้จักอะไรเลย แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเรียนคณะนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเรียนซะเลยดีกว่าก็คือว่าวันนั้นเนี่ยรุ่นพี่เข้ามาต้อนรับแล้วก็อบอุ่นมาก มีการ ให้ร้องเพลงสนุกสนาน มีพี่มาเลี้ยงข้าว แล้วก็ปลอบเราต้อนรับเราก็เลยทำให้คิดว่ายังไงก็ต้องเรียนคณะนี้แน่นอน
<chuckles> ใช่
พอเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลย เพราะว่าจากการที่ตัวเองเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดใส่แว่นหนาๆมาเนี่ยมาเรียนคณะที่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มตัว ทั้งในแง่การสื่อสารการพูดการแสดงออกต่างๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ยมันมีมิติต่างๆเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากการเรียนในตำรา แน่นอนการเรียนในตำราเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าที่มช.ของเราเปิดโอกาสให้ทำอย่างอื่นมากมาย อย่างเช่น ปีแรกที่ไปประกวดร้องเพลงของชมรมดนตรีสากลพร้อมกับเพื่อนๆแมสคอมอีกสามคน ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังคบกันเป็นเพื่อนสนิทนะครับ แล้วก็ได้เป็นนักร้องของมหาวิทยาลัยตอนนั้นทำให้เราได้มีโอกาสแสดงบนเวที แล้วก็ไม่ไม่ตื่นเวลาที่จะต้องเจอกับคนจำนวนมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าคุ้มค่าสำหรับชีวิตตัวเองมากๆก็คือการทำละครขยับปีกทุกๆปีของของคณะการสื่อสารเองเนี่ยนะครับ การที่พี่ได้ทำกิจกรรมต่างๆของคณะเนี่ยนะครับทำให้พี่ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรในงานต่างๆบ้าง หรือว่าได้พูดบนเวทีเวลาที่คณะมีการต้อนรับนักร้องน้องใหม่ หรือว่า คณะที่มาเยี่ยมชมจากจากที่อื่นๆเนี่ยนะครับ ทำให้พี่ค้นพบตัวเองว่าชอบพูดแล้วก็สามารถสื่อสารในที่ชุมชนได้นะครับ จนกระทั่งเป็นแรงบันดาลใจให้ไปเรียนทางวาทวิทยา ในระดับปริญญาโทด้วยซ้ำไปนะครับ
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ผมนายสุวิชิตชัยดรุณ รับหน้าที่เป็นพิธีกรของงานไหว้ครูประจำปีนี้ครับ
ตรงนี้เนี่ยทำให้ ได้ทักษะที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือว่าทุกวันนี้พี่เป็นอาจารย์สอนหนังสือ การสอนหนังสือเนี่ยนอกจากจะต้องมีความรู้ทางวิชาการแล้วยังต้องมีความรู้ทางการสื่อสารกับนักเรียนได้ด้วยนะครับพูดให้นักเรียนเข้าใจในสิ่งที่ยากๆได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากน้องๆว่าถ้าเกิดว่าน้องสนใจที่จะเรียนวิชาการที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันใช้กับอาชีพในอนาคตได้เนี่ยการการเรียนทางด้านการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับในชีวิตในอนาคตนะครับ ตอนนี้น้องๆอาจจะยังตอบตัวเองไม่ได้ว่า อยากจะเป็นอะไรกันแน่ การเรียนการสื่อสารเนี่ยจะช่วยได้หลายอย่างมากค้นทำให้เราค้นหาตัวเองเจอ นะครับแล้วก็วิชาพื้นฐานของเรามีเยอะแยะมากมายที่จะทำให้น้องๆได้ไปสัมผัสกับทางด้านบริหาร ธุรกิจมั่งทางรัฐศาสตร์มั่งทางมนุษยศาสตร์บ้างทางภาษาบ้างนะครับ จนกระทั่ง พอขึ้นปีสามปีสี่แล้วเนี่ยน้องจะสามารถเอาศาสตร์ที่เรียนจากวิชาอื่นๆมาประยุกต์แล้วก็ใช้กับการสื่อสารของตัวเองได้นะครับถ้าหากว่ามาค้นพบทีหลังว่าตัวเองอยากจะ ปรับไปทำอย่างอื่นไปเป็นนักธุรกิจที่มีการสื่อสารที่ที่ดีเนี่ยนะครับน้องก็จะเอาความรู้ทางการสื่อสารเนี่ยไปใช้ได้แล้วก็ตรงนี้แหละครับจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยค้นพบตัวเองแล้วก็เอาความรู้ที่ใช้ที่มีอยู่เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตครับ
คณะการสื่อสารมวลชนมีความยินดีค่ะที่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นปีที่เราใช้หลักสูตรใหม่ที่เน้น multitasking เพื่อที่จะตอบโจทย์เทคโนโลยีหลอมรวมสื่อและการเปิดเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ นักศึกษาก็จะมีความพร้อมที่จะทำงานในบริบทที่มีการแข่งขันกันสูง แล้วก็นักศึกษาจะมีความพร้อมที่จะทำงานในสื่อที่หลากหลาย กลุ่มวิชาเราก็จะเน้นอยู่แค่สามกลุ่มนะคะ คือกลุ่มวิชาที่เน้นด้านวารสารศาสตร์ กลุ่มวิชาที่เน้นทางด้านศิลปะและการบันเทิง และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มวิชาสื่อสารการตลาด ด้วยเนื้อหาสามกลุ่มนี้นักศึกษาสามารถฝึกปฏิบัติอย่างวิชาชีพในทุกสื่อ และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับบัณฑิตคณะการสื่อสารมวลชนค่ะ ที่สำคัญก็คือโอกาสที่นักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชนจะได้มี ปริญญาสองปริญญาไปพร้อมกัน ถ้านักศึกษาเลือกที่จะเข้าโครงการหลักสูตรสองปริญญา ระหว่างสื่อสารมวลชนกับเศรษฐศาสตร์ ซึ่งถือว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่เสนอหลักสูตรที่เป็นสองปริญญานี้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักศึกษามีโอกาสเพิ่มขึ้นในการหางานทำค่ะ สำหรับจุดเด่นของคณะนะคะ ก็เป็นที่ทราบว่าคณะการสื่อสารมวลชนนี้เน้นการฝึกปฏิบัติวิอย่างวิชาชีพนะคะ ดังนั้น นักศึกษาทุกคนจะได้มีโอกาสที่จะฝึกในทุกสื่อด้วย การดูแลของคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาชีพ สำหรับน้องๆที่อยากมาเรียนคณะนี้นะคะ ถ้าถามตัวเองแล้วพบว่าเป็นคนที่รักการทำงานสร้างสรรค์ ชอบที่จะทำงานด้วยมือของตัวเอง และต้องการที่จะอยู่กับผู้คนจำนวนมากนะคะ พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้านะคะ เลือกคณะการสื่อสารมวลชนแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ